สวัสดีครับนี่พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็ มาอยู่ในรุ่น รวยลาภยศนะครับรวยลาภยศนะครับตอนนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะ นะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญสวยนะ เป็นเหรียญคมชัดมากนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากาก น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ ความสวยงามความคมชัดนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ความสวยไม่แพ้ใครนะครับ อาจจะ ได้รับการโปรโมทน้อยไปนิดนึงครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นเหรียญสวยนะ เหรียญสวย ลักษณะเหรียญคล้ายๆกับเหรียญ อะไรนะมหาบารมีนะครับ พยัคฆ์มหาบารมี99นะครับที่เป็น รูปไข่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะผมขอเอาวางนิดนึงครับนะฮะ วันนี้เป็น เหรียญสวยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะฮะ ความสวยงามความคมชัดเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นะ นี่เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับลงยาแดงนะครับเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ นะฮะเนื้อนวะนะครับ ก็เนี่ยลักษณะคล้ายๆเหรียญกับเหรียญมาเหรียญนี้นะครับ ไม่ดูนะครับ คล้ายๆกันนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ถือมือเดียวไม่ได้ใช้กล้องนะครับเนี่ยฮะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เหรียญนี้ก็มีความคมชัดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเหรียญที่เป็น เหรียญเสือนะครับ นะฮะ พยัคฆ์มหาเฮงบารมี99นะครับเหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้อาจจะเป็น เหรียญรุ่นนี้นะครับนะฮะ รวยลาภยศ99นะครับ เหรียญสวยครับเหรียญสวย ก็เก็บเหรียญสวยๆไว้แล้วกันครับผม ก็ราคาก็ยังหลักร้อยอยู่นะครับท่านใดที่อยากเก็บสะสมก็ สะสมได้ครับเนื้อล่างๆก็ยังหลักร้อยอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ